ขึ้นมาแล้ว รอมาเลยค่ะ ไป ขึ้นรถกลับบ้านเรา ตอนนี้เด็กๆ ก็มาถึงที่บ้านกระเบื้องแล้วนะคะ ก็มีช้างที่มาร่วมงานทั้งหมดหกเชือกนะคะ พี่แสนค่ะ นี่นะคะ ดูบรรยากาศรอบๆ นะคะ มีรถห้าคันนะคะ นี่ก็จะเป็นของพังขันเงิน พังขันเงินน้อยนะคะ ส่วนนี้ก็พี่แสนแล้วก็คุณยายบุญมา ถัดไปก็จะมีของนุ่มนิ่มนะคะ แม่โบ แล้วก็น้องส้มค่ะ รวมหกเชือกนะคะ แห่กฐินวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำพิธีเซ่นไหว้พระครูประกำกันก่อนนะคะ ตอนนี้ช้างก็เริ่มอาบน้ำแต่งตัวแล้วนะคะ เพราะเราแห่กันช่วงบ่ายนะคะ นี่เชือกแรกเลย สาวสวยนะคะ พังน้องส้ม ถัดไปก็แม่โบวี่นะคะ พังนุ่มนิ่ม ขันเงินน้อย นี่ค่ะ แล้วก็พี่แสนอาบน้ำอยู่หลังเพื่อนค่ะ เดี๋ยวให้ยายบุญมาแต่งตัวก่อนนะคะ แล้วก็มาอีกสามเชือกนะคะ จะเป็นพังซุ้มเขียวนะคะ บัวบาน นาโน แล้วก็ชื่นใจนะคะ ตอนนี้เด็กๆ แต่งตัวกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปที่วัดนะคะ นู่นค่ะ ข้างหลัง พี่บัว พี่แสน แล้วก็น้องนาโนนะคะ แสนอยู่ตรงกลาง สาวๆ ก็เดินไปข้างหน้าแล้วค่ะ นู่นค่ะ เด็กเดินเข้าวัดแล้วนะคะ คุณยายบุญมาอยู่หน้าเพื่อนเลยค่ะ คุณยายบุญมา น้องส้ม แม่โบ นุ่มนิ่มนะคะ ขันเงินน้อย นาโน บัวบาน พี่แสน แล้วก็สาวชื่นใจนะคะ ปิดท้ายขบวนนะคะ กำลังเดินทางไปวัดนะคะ เดินเข้าวัด เพื่อไปรับกฐินนะคะ น่ารักทุกเชือกเลยค่ะ ทั้งหมดเก้าเชือกนะคะ ตอนนี้ช้างก็ออกจากวัดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามีเชือกไหนบ้างนะคะ เชือกแรกพลายขุนแสนล้านนะคะ เชือกที่สองพังนุ่มนิ่มค่ะ เชือกสามพังขันเงินน้อยค่ะ เชือกที่สี่นะคะ พังโบวี่ค่ะ เชือกที่ห้าคุณยายบุญมานะคะ คุณยายบุญมาขึ้นรถมากับเรานะคะ เช ชือกที่ 6 พังน้องส้มค่ะ เชือกที่ 7 พี่บัวบานค่ะ ซุ้มเขียวมาสามเชือกนะคะ เชือกที่ 8 สาวชื่นใจค่ะ แล้วก็เชือกที่ 9 นะคะ นาโนแสนสวย ทั้งหมดเก้าเชือกนะคะ พี่แสนนำขบวน น้องนาโนปิดท้ายค่ะ ตอนนี้ก็แห่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องช้างก็ถอดเสื้อผ้านะคะ ถอดเสื้อผ้า เตรียมขึ้นรถกลับบ้านค่ะ ท่านไหนมีงานก็เดินทางต่อนะคะ เด็กๆ บ้านสามขุนเราก็จะขึ้นรถ เดี๋ยวไปส่งคุณยายนะคะ คุณยายขึ้นรถได้แล้ว แล้วก็ไปส่งคุณยายที่ท่าลาดก่อนเนาะ ต้องกราบขอบพระคุณหญ้าจากซุ้มเขียวด้วยนะคะ มีหญ้ามาแจกเด็กๆ ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นรถพร้อมกันหมดแล้ว เหลือบ้านเรานะคะ ช้าหน่อยเพราะว่าบ้านเราสองเชือกเนาะ คุณยายเสร็จแล้ว ต่อไปพี่แสนขึ้นรถเลยครับ ได้หญ้าไปฝากคุณทองกับพี่ขุนด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ครับผม ขึ้นรถเลยค่ะ ไป ไปดมคุณยายอยู่บนรถนู่น เดินก็เป็นห่วงเขา เดินแล้วก็ดมเขา ไปครับ ระวังขานะแม่ อ้าว นี่ค่ะ พี่แสนกับคุณยายขึ้นรถเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพ่อรักก็จะปิดท้ายนะคะ นี่เพื่อนช้างก็รอออกพร้อมกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาส่งคุณยายถึงท่าลาดแล้วนะคะ ลงรถเรียบร้อย เดี๋ยวให้พี่แสนไปอาบน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าที่ท่าลาดเขามีสระน้ำนะคะ ตอนนี้เขากำลังซ้อมเรือกันอยู่ ให้พี่แสนได้ไปอาบน้ำเล่นน้ำสักหน่อยนะคะ พาพี่แสนไปอาบน้ำนะคะ เดินตามคุณยายไปแล้วพี่แสน ถึงแล้วค่ะ
ไปว่าเขาถ่ายรูป ไปเร็ว
พี่แสนมาอาบน้ำกับคุณยายค่ะ ลงไปแช่น้ำเลยลูก ลงไปแช่น้ำ จะได้สดชื่น
อย่าลง อย่าลง
นอนเลยค่ะพี่แสน นอนเลย ขึ้นมาแล้ว รอมาเลยค่ะ ไปขึ้นรถกลับบ้านเรา คุณกับน้องรออยู่ เอาคุณยายผูกนี่ บอกคุณยาย โอ้ นี่คุณยายผูกตรงนี้ค่ะ แสนบอกไปก่อนนะครับคุณยาย ไว้เจอกันใหม่ ตอนนี้พี่แสนมาถึงบ้านแล้วนะคะแม่ๆ <laughs> มองเห็นพี่แสนไหมคะ นู่น คือยุงเยอะค่ะ เราจุดไล่ยุงนะคะ เพราะว่าเด็กๆ จะได้นอนหลับนะคะ นี่ค่ะ ก็พี่คุณนะคะ ก็น้องขุนทองนะคะ นี่ถึงบ้านแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจครอบครัวสามขุนตลอดมานะคะ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ